อ่ะพร้อมนะทุกคน สองร้อยแล้วทุกคนไปหนึ่ง ไป เปิด เปิด เปิดรัวๆเปิด ใครเดินตามมาเปิด เปิด โอ้โห มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ทุกคน โอ้โห มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ วาดัตทัวร์ รัวๆครับรัวๆครับ Blacksmith Blessing มาครับวาดัตขึ้นชื่อ Red Booster นะครับ โอ้โห มารัวจัดนะครับ มารัวจัดตอนนี้มาแล้วครับ Miracle Medicine มีคนเริ่มเปิดแทรกแล้วอ่ะไอฮาเปิดแทรกกันใหญ่ เปิดแทรกกันใหญ่เซราฟีนจะมาไหมนะครับ ในพอนเนล่าตอนนี้รัวอยู่ โอ้โห มีคน โอ้โห มีคนเปิด มีคนตัดหน้าผมวะเนี่ยนะครับชาโดว์แรนดอมมานะครับ วาดัตขึ้นชื่อรัวๆ ตอนนี้อ่ะเดินมาตรงนี้แถวแถวนี้เขาบอกว่าของดีป่ะ ตรงนี้รัวหน่อยนะครับ รัวหน่อยนะครับ โอ้โห Red Booster มารัวๆ Infinity Scroll มีแต่ของที่เป็นยา buff หมดเลยนะครับ พลังแห่งพลังแห่งยา buff นะครับ ตอนนี้เปิดไปเกือบ ห้าสิบ ใบแล้วทุกคน เดินทัวร์ไปก่อน เดินทัวร์ไปก่อนนะครับ เปิดรัวๆ โอ้โห ยังไม่เห็นขึ้นชื่อที่แบบ เซราฟีน คอโรเนตนะครับ ไ <laughs> อ้หัวด้านมึงเจ๊งเนี่ย เอา มันลุ้นได้อยู่เพื่อนๆเนี่ยดูดิ โอ้โห ยา buff อย่างนี้นะครับ ผมลงดันสบายเลยเนี่ยนะครับ ดูดิ ดูดิ โอ้โห วนมารอบนึงนะครับ ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ หมดหนึ่งร้อยใบแล้วนะครับ เดินวนไป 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 รัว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 โอ้โห Red Booster รัวๆไทอาร์บัสเบสซิ่งนะครับ รัวๆ โอ้โห ไม่มีขึ้นชื่ออะไรบ้างวะเนี่ย ขอสัก อ่ะ ผ่านไปร้อยหนึ่ง <laughs> รวยไหมครับวันนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่งร้อยใบทุกคน คือเรียกว่า Blacksmith Blessing หนึ่งชิ้นนะครับ ไหนใครบอกว่ามันขึ้นรัวๆวะทุกคน บี เอส บี หนึ่งชิ้นนะครับ นะครับ อ่ะ มาจูโน่เมืองแห่งพลังนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมนะครับ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ข่าวเอาโคโรนิตมาข่าวเอาโคโรนิตมา รัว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 อีก ตึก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  โอ้โห ดูดิ ขึ้นชื่อปะขึ้นชื่ออยู่ปะ ไอ้ห่าเอ้ย ได้ ขึ้นชื่อ <laughs> ขึ้นชื่ออยู่ เทนกูสกอร์ ไอ้ห่าขึ้นชื่ออยู่ทุกคน แต่มันไม่ได้ของดีเลยอ่ะ เฮ้ย แต่เมืองนี้โอเคอยู่นะ เมืองนี้โอเคอยู่นะครับ อย่างน้อยมันก็ขึ้นชื่อดีกว่าพรนะชึบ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 พอแล้วพอแล้ว ไปเมืองแมวต่อดีกว่า ลางไม่ดีก็แค่จูโน่มาแล้วนะครับ อ่ะ เมืองนี้อีกเมืองนึง มาแรงโดนะครับ สามสิบใบ สามสิบใบเลยนะ นับเลยนะ สาม สอง หนึ่ง ปื๊ดรัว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  <laughs> ยับ ไอ้ห่าเอ้ย ได้ขึ้นชื่อหนึ่งชื่อนะครับ Shadow Random นะครับ เรียบร้อยทุกคน สองร้อยใบอย่างรวดเร็วนะครับ ลีลาไหมทุกคน เปิดไข่หา hard card ไอ้ห่า มา เปิดไข่หา hard card เลย มา hard card โอ้โห นี่เรียกว่า ห้าสิบ ใบแบบรวดเร็ว ซื้อต่อดีกว่า <laughs> ซื้อ ซื้อหน่อย ผมเชื่อคุณดาวนะ เซราฟีน เซราฟีน ได้แก้มที่เพจกลุ่มคุณวิรัตบอก <laughs> สาม สอง หนึ่ง ไปปึ๊บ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 เซราฟีน เซราฟีน เซราฟีน โคลเนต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  โอ้โห เรียบร้อย ได้เลยทุกคนได้ดาวมาใช้ <coughs> ไม่มีแม้กระทั่ง Blacksmith Blessing <laughs> อิสลูดโคตรยับเลยว่ะ อ้ายผมว่าเปิดที่ไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย จริงๆ เปิดที่ไหนที่เราพอใจอะเปิดไปเถอะนะครับ ที่ไหนก็เหมือนกันนะครับ ยาบัฟทุกที่ สามร้อยใบวันเนี้ย แต่แต่ไข่รอบนี้ผมว่า ก็ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นแบบหลายต่ออะทุกคน ผมก็ถือว่าสนุกดีนะ มันมีอะไรให้ทำไง ถ้าเป็นไข่แบบ เอ่อ การันตีอ่ะ มันก็ดีอีกแบบหนึ่งคือมันมั่นใจว่าได้ แต่เนี่ยคือมันได้ลุ้น ได้ลุ้นออฟนะครับ <coughs> สุดท้ายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลกันแล้วนะครับ จริงเหรอ ไม่มีอารมณ์เวลแล้วเหรอ อ่ะ ทุกคน อวยพรให้ผมนะ ถ้าผมใส่ไปปุ๊บ คิดที่ข้อขึ้นนะ พิมพ์ว่า ไอหาเลยนะ <laughs> พิมพ์ว่าบุตรแห่ง จี ที เลยนะ สาม สอง หนึ่ง ไป เรียบร้อยทุกคน จี จี พิมพ์ว่า จี จี อ่ะ <laughs> โอ้โห ยากจริงว่ะ เฮ้ย แต่รอบนี้สวยนะ อินสามวิสามนะครับ แต่แม่ง โอเค สุดแค่นี้ โอ้โห แล้วดูดิ ไอ้ห่าทีอย่างนี้ได้รอยการในเขตปาวาน รอยการในเขตนะครับ ไม่มีอารมณ์เวลแล้วนะครับ มีดิมี เดี๋ยวเราไปเวลต่อแล้วกันนะครับ ก็ผมวันนี้ผมออฟให้สุดแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวสรุปก่อน วันนี้ผมเปิดไข่ไปสามร้อยฟองนะครับ แล้วก็ เอ่อ ออฟไปทั้งหมดไม่รู้กี่ครั้งนะ ไปประมาณสิบกว่าครั้งอะนะครับ ออฟเยอะมากนะครับ ก็ได้ ได้มา ได้มาใช้อยู่ ได้มาขายอยู่นะครับ ก็อาจจะมี